สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ่ว่าจะทางช่อง YouTube มหาเฮงพาม่วน ทางเพจ Facebook สอนอีสาน เจี๊ยบ165เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกัน วันพุธบ่พี่น้อง พุธที่ 30 เมษายน 2568 ก็จะตาม แนวทางลาวพัฒนามาฝาก FC เฮาจักหน่อย ทุกๆตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มื้อเช้านี้เห็นปู่อุบลโทรหาแอดเนาะเดี๋ยวจะลองต่อสายหาลองเมืองเพราะว่า เพิ่นโทรมาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องนะคะเนาะ เพื่อมีแนวทางเด็ดๆฝาก FC เฮาเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ค่ะปู่
เจริญพรโยม
ค่ะกราบนมัสการเนาะค่ะเนาะปู่อุบลค่ะพี่น้องเห็นโทรหาแต่เช้าค่ะปู่ <laughs> มีเด็ดๆมาฝาก FC บ่ซะเด้
เห็นอยู่บ่ไล่
เอ้าปู่ส่งเขาไล่บ่ได้เปิดเมืองเลยโทรเลย
เออมันมีสูตรคำนวณอยู่หั่น
ค่ะ
มีสูตรคำนวณจงไปให้ลุงเฮงไอ้หมาเฮงเพิ่นเบิ่ง
อันเป็นแนวทางลาวพัฒนาบ่ครับปู่มื้อนี้
บ่ไอ้ไทยลาวบ่เอาดอกมันเข้ายาก
อ้าวโอ้บ่มีลาวจักคู่สองคู่ให้ FC บ่นี่
มันลืมซ้ำออกเลยมันบ่จักซ้ำ
ออก อีหยังล่ะ07 04 07 02ขออภัย
64บ่
0702ค่ะปู่
บ่แล้วอันหกตัวแม้ตัวที่แรกมันน่ะ
ตัวที่แรกบ่ตัวที่แรกบ่ได้เมืองดิเมืองแต่สี่ตัวสุดท้าย
จำได้อยู่702
ว่ามัน0702นั่นแหละ เลยเห็นโทรหาแต่เช้าเอาปู่สิเอาแนวทางลาวฝาก FC บ่ซะดิ
บ่เอาสูตรคำนวณงวดที่แล้วมันเข้านั่น กับรูปศาลา สร้างใหม่นั่น ไปให้เบิ่งนำ
ค่ะ
เพื่อมีผู้มีสายบุญเนี่ยร่วมทำบุญนำนะ
โอ้โค้งสุดท้ายฝากตัวใดให้ FC สันปู่รัฐบาลไทยน่ะ
67
67เม็ดเดียวเหรอคะเหมือนเดิมเหรอ
เม็ดเดียวสามตัวก็667
เดี๋ยวนะ667โอ้
ข้างล่าง68แค่นี้ล่ะ
667ล่าง68โอ้ถ้าออกตัวนี้เพื่อมีโชคมีหมานำกันอันนี้แนวทางวันที่2 พฤษภาเนาะค่ะปู่
แมนแมนครับแมน
โอ้ เอา ปูมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ FC ปู่อุบลนะคะ667 3ตัว ล่างเน้น
แมน
68ป๊าดถั่ว
แมน
เน้นๆเลย
เนี่ยสูตรคำนวณก็ส่งไปแล้วเบิ่งน้ำนั่น
ค่ะเดี๋ยวจะบอกมหาเฮงสรุปมือสุดท้ายแล้วครับปู่
แถวดุมนั่นแถวดุมที่งวดที่แล้วมันเข้า227น่ะ
ค่ะ
685นั่นแถวของชุดข้างบนน่ะเป็นงวดนี้ แต่ทีนี้ลูกชลาเฮ็ดใหม่นั่น
ค่ะ
เบิ่งน้ำ
เอาเดี๋ยวมือสุดท้ายเพิ่นจะสรุปให้อีกเทื่อนึงเนาะครับปู่เนาะสำหรับรัฐบาลไทย
แม่
ค่ะปู่ค่ะ แค่นี้เนาะครับปู่เนาะค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะปู่
เจริญพร สาธุ
โอ้ปู่ไว้กำลังเฮ็ดศาลาใหม่แนวทางรัฐบาลไทยว่าซั่นมื้อคืนเอามื้อเช้านี่เห็นปู่โทรหาแต่เช้าเนาะค่ะเนาะหาเจ็บนึงหัวหากับเบิ่งเห็นโทรศัพท์อยู่แต่ว่าไม่ทันได้พร้อมเอาก็เลยฝากอันรัฐบาลไทยของปู่ไปก่อนนะคะแต่ว่าคลิปนี้ จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้ FC เฮาพอดีต่อสายหาปู่ว่าบ่ได้คำนวณแนวทางลาวพัฒนานะของปู่อุบลแต่ว่าเพิ่นเน้นย้ำรัฐบาลไทยมากพี่น้องนะ สร้างศาลาว่าซั่นว่า3ตัว667แล้วก็เน้นล่างนะคะ68เม็ดเดียวปู่อุบลนะแคปภาพ เพื่อมีโชคมีหมานำกัน เนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับใครที่รอคอยมื้อแรกนี่พี่น้องเอามอๆนี่เพิ่นว่าเอามอๆนี่พ่อเด็ก คาป่าทู่ว่าซั่นอ่ะนะเซียนขุนไกรเซียนขุนไกร กิ่งกลางมาแต่เช้าเลยล่ะ ไปตัดปามว่าซั่นพี่น้องนะ ฝากเข้ามา ห้าคู่ ห้าคู่เน้นๆได้สำหรับเซียนขุนไกรแนวทางลาวพัฒนานะครับ จะสรุปให้ในคลิปนี้เลย สำหรับปู่อุบลเมื่อกี้นี้ไม่มีนะปู่มีแต่รัฐบาลไทย ต่อไปเป็นของแนวทางลาวของเซียนขุนไกร ของวันพุธที่30เมษายน2568นะคะ ชุดแรกหางแรก03 57บ่ยางคือเก่า41ยังจะตามอีกด้วยพี่น้อง41 81ถ้าชอบเบิ้ลชอบเป่านะชอบเบิ้ลชอบเป่า55 3ตัวฟันมาสองหางพี่น้องชุด3ตัวเพิ่นฟันมาสองหางเนาะค่ะเนาะ603แล้วก็741นะอันนี้ของเซียนขุนไกร <coughs> เอามาฝาก FC จะสรุปให้เลยเนาะเนาะ จะสรุปให้เลยสำหรับ บรรยากาศ สายๆของมือนี่พี่น้องนี่เซียนขุนไก่ได้แนวทางลาวพัฒนาเพิ่น ไปขายไม่ได้ไปขายของมื้อนี้ บอกว่าสิเข้า ป้าป่ามว่าซั่น <laughs> ไปตัดปาล์มนะเป็นกำลังแรงใจ ให้เซียนเพิ่นเอาค่ะเนาะอ้าวนะคะ3ตัว603แล้วก็741มักน้ำเพิ่นบ่ ตัวในวงกลมคือตัวเน้นนะ03กับ41ชุดรอง57 81แล้วก็55ถ้าเบิ้ลถ้าเป่ามานะ เอาแคปภาพ นะ เซียนขุนไกร ไปหรือยัง1 2 3ไปต่อกันเลยพี่น้องนะ ไปต่อกันเลยสำหรับลาวมักคัก ลาวมักคักวันจันทร์เพิ่นเฮ็ดทำคลิปสั้นเนาะในทางเพจเพิ่นเก่าๆบ่าวอีสานเพิ่น เพิ่นให้มันได้3ตัวตัวพี่น้องนะ720มี0720เนาะ มื้อนี้ก็เลย ได้มาแล้ว ก็พิจารณาดูนะ4ตัวเลยนะ7338ตัดเอานี่นะพี่น้องตัดแบบไหนก็ตัดนะจะตัดแบบไหนก็ตัดสำหรับลาวมักคักนะเอาเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นพี่น้อง ลาวมักคัก ให้หมุนอยู่นี่นั่นแหละ เฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดเพิ่นว่า นะ ของมหาเฮงพี่น้องนะ ไม่แน่อาจจะ แตกบนแตกล่างอีก3ตัวแตกอีก นะไม่ได้คักเมื่อคืนนี่ นะ338พี่น้อง78ก็อย่าลืมนะไปได้นะพิจารณาดูนะ แต่ไปติดตัดแบบใดแต่ว่า4ตัว4ตัว7338นะ ตัดเอาพี่น้องพิจารณามือนะคะเนาะ แคปภาพนะ ของมหาเฮงพี่น้อง <laughs> 1 2 3ไปต่อพี่น้อง สรุปไปเลยบังเอิญพี่น้องนะผู้ใดชอบแนวทางล่าบังเอิญของแอดเจี๊ยบไม่แน่นะไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะมา บ่หลายพี่น้องนะลาวบังเอิญ508เป็นทะเบียนมอไซค์ข่อยพี่น้องนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง เขามา ชนตูดเอานะลูกไส้ ขี่ไปพี่น้องนะ508นะคะแคปภาพเลยนะลาวบังเอิญใครผู้ใดมักลาวบังเอิญเพราะว่าจะมาหลายคู่พี่น้องลาวบังเอิญเป็นเหตุการณ์บังเอิญนะคะก็จะเอามาลงให้วันไหนไม่มีก็ผ่านนะแต่วันนี้เอามาฝาก508ตัดเอาหมุนเอาแต่ FC สิพิจารณาเอานะถ้าใครชอบอยู่ในชุดนี้ไม่ชอบก็ผ่านนะ เน้นๆเลยนะคะ เน้นย้ำเขามาจนช่วงท้ายนะ <laughs> มาชนช่วงท้ายพอดีนะ 508 พี่น้อง แผ่นป้ายทะเบียนนะ เผื่อมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะเนาะ อ้าว ฝากทิ้งท้ายนะคะ ฝากทิ้งท้ายของลาวทีเด็ดเหมือนเดิม สี่คู่สี่หางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน 76 79 85 95 นะคะ 76 79 85 95 ไปกลับนำพี่น้อง แต่ว่าเจี๊ยบ 165 จะไม่เขียนให้หรอก ให้ FC พิจารณาดูนะ เอานะ ก่อนจบคลิป ฝากต้อน FC ให้มีโชคมีหมาน ให้เฮงๆ ปังๆ กราบขอบพระคุณทุกๆ ไลค์ ทุกๆ แชร์ ทุกๆ คอมเมนต์เลยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน ไม่ว่าจะติดตามทางหน้าช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ให้ FC มีความสุขหลายๆ นะคะเนาะ มีโชคมีหมาน เฮงๆ ปังๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ